หลัง42ที่นั่งวะ
บ่ได้ร่วมโซฟา แต่เบาะนั่งนี่ 42โซฟาหลัง
42ที่นั่ง
เฉพาะเบาะหลังคู่อยู่ประมาณ4เครื่อง Hino PO9 นะครับ คันนี้ทางร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ 200,000 คัสซีเบนซ์355นะครับคัสซีใหญ่นะครับ
ตัวนี้จะเป็น
เครื่อง Hino PO9 นะครับ ครับสวัสดีครับร้านวิเชียรเชียงกงนะครับตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ทางร้านของเรานะครับ ก็มีรถบัส12 เมตรนะครับรถบัส12 เมตรเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นทะเบียนม79นะครับ ทะเบียนพูดง่ายก็ม79ก็ทะเบียนแจ้งจอดนะครับ ตัวนี้ทะเบียนแจ้งจอดม79นะครับ ตัวนี้น่าจะชั้นคืบนะครับ ตัวนี้ชั้นคืบ ตัวนี้รถบัสนะครับ12 เมตรชั้นคืบนะครับ ตัวนี้จะเป็นคัสซีเบนซ์355นะครับคัสซีใหญ่นะครับ เครื่อง Hino PO9 นะครับ Hino PO9 Turbo Inter นะครับ ตัวนี้ รถคันนี้ช่วงล่างเบนซ์ทั้งคันนะครับ ช่วงล่างเบนซ์ทั้งคันนะครับน็อต10 ตัวหมดนะครับยางเรเดียนหมดนะครับ ตัวนี้ นี่ครับมาดูสภาพโดยรวมๆกันเลยนะครับ
เป็นลาย เพ้นลายการ์ตูนสวยงามมากนะคะ สีไม่แตกไม่ลอกเลยนะคะ ลูกค้า
มาดูสภาพใกล้เคียงโดยรวมๆเลยนะครับ นี่นะครับยางหน้าคู่หน้าสวยนะครับยางหลังก็สวยหมดทั้ง6เส้นนะครับคัสซีไม่มีที่ตินะครับ3-5นะครับขึ้นก่อนเครื่อง Hino PO9 นะครับ คันนี้ทางร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับ พร้อมต่อรองได้นะครับ 250,000 บาท พร้อมต่อรองได้นะครับรถคันนี้สวยมากนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ ตัวนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ขับมาจากจังหวัดอุบลนะครับ ตัวนี้ รถบัสคันนี้นะครับ เจ้าของเดิม ดูเจ้าของเก่านะครับ ดูแลรักษาดีมากนะครับรถคันนี้ ก็จะมีช่วงท้ายครับ สีแตกเป็นบางส่วนนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับลูกค้าซื้อไปใช้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้เครื่องดีคัสซีสวยช่วงล่างแน่นเปี้ยนะครับ
ม
ต้อมเบิ้งนะมันเบรกแห้งเบรกยังไงเนี่ย
องอีกลายหนึ่งก็เป็นลวดลายนะคะถ้ามองเผินๆก็แทบจะมองไม่เห็นนะคะที่มันแตก
เบิ้งดีๆฮะ หน้าเด้
ถือว่าโอเคสวยนะคะ ลูกค้าคันนี้ไม่มีที่ติ สมกับราคา 250,000 บาทนะคะ ลูกค้า
ตัวนี้ช่วงล่างเบรกแห้งหมดนะครับเบนซ์เบรกแห้งหมดนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ตัวนี้ สวยครับ ตัวนี้ถือว่าสวย
ลูกค้ามองหารถบัส12 เมตร ต้องคันนี้เลยนะคะ ลูกค้า สีสดใสสดสวยตามรูปภาพเลยนะคะลูกค้า
ตัวนี้กระจกแตกบานนึงบ่ต้อง
ครับเล่าแม่นครับ
แม่นบ่เนี่ย แม่นมันแตกบ่เนี่ย
ตัวนี้ไม่ได้แตกครับเล่าเท่านั้นแหละครับเขาติดไว้
อ๋อ เอาบ่มีปัญหา นี่แหละครับสภาพโดยรวมๆนะครับยางหน้ายางหลังสวยนะครับตัวนี้ ราคา 250,000 บาทเองนะครับทะเบียนม79เครื่อง Hino PO9 นะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทางร้านของเรานะครับลดได้นะครับสำหรับรถบัส12 เมตรคันนี้นะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ ติดเล็กไว้ก่อนเก็บมา เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหน้าด้านข้างหมดเดี๋ยวเราก็จะพาขึ้นข้างบนต่อนะครับ ว่าสภาพภายในรถบัสคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้
เปิดมา
ตัวนี้ประตูลมนะครับต้องเปิดประตูลม ตัวนี้ประตูลมใช้งานได้นะครับตัวนี้ใช้งานได้ระบบปิดเปิดดีนะครับ นี่นะครับผมปิดเปิดนะครับ ด้านหลังธรรมดาวะนาย
อะไรครับ
ด้านหลัง
แม่นครับ
นี่ครับเพิ่งเข้ามานะครับเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ มาปุ๊บเราก็รีวิวให้ลูกค้าดูเลยนะครับตัวนี้ มาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นปีว่าไง
เนี่ยครับ
ตัวนี้เป็นปีนะครับพอดีปีตัวนี้มันหายนะครับ ได้ยินเจ้าของว่ามันหายที่เขาจอดที่ไว้บ้านนะครับมีขโมยมานะครับ อันนี้แม่นโทรทัศน์ป่ะเนี่ย
ครับ
ใช้งานมาได้กันป่ะ
ใช่ได้ครับ
ตัวนี้ก็เป็นทีวีนะครับ ตัวแบรนด์อยู่ไซที่ไหน ตัวนี้ก็น่าจะแยกเครื่องเสียงออกเป็นบางส่วนนะครับสำหรับรถบัสคันนี้นะครับ
จักที่นั่งเนี่ย
นับไป บอกให้นับให้นับอยู่ บอกให้ต้องนับก่อน บอกกัน
เบาะที่นั่ง22นะคะลูกค้า
ถือว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับตัวนี้ ระบบพัดลมน่าจะมีตัวติดและไม่ติดด้วยนะ
42 ครับโซฟาหลังครับ
รวมโซฟาหลัง 42ที่นั่งวะ
บ่ ได้ร่วมโซฟา ถ้าบ่นั่งนี่ 42กับโซฟาหลังอีก
42ที่นั่ง
เฉพาะเบาะหลังคู่อยู่ประมาณ42นะครับไม่เกี่ยวกับโซฟาหลังนะครับรถบัสคันนี้นะครับ ตัวนี้พื้นจะเป็นร่องนะครับไม่ใช่พื้นเรียบนะครับตัวนี้
ปูพื้น เลดในปูพื้นเลด
เบาะไม่มีขาดนะครับ เข็มขัดมีบ่ล่ะเข็มขัดมีนะครับเข็มขัดมีนะครับตัวนี้มีขาดเล็กน้อยนะครับสำหรับเบาะนะครับ เครื่องเสียงก็มีบ้างขาดบ้างนะครับตัวนี้
เบาะหลังตัวยูนะคะรูปตัวยูที่ไหน
นี่ครับเบาะสูตรนะครับตัวนี้ นี่แหละครับ เฉพาะเบาะคู่ก็ตกประมาณ42ที่นั่งไม่เกี่ยวกับเบาะหลังนะครับไม่เกี่ยวกับเบาะหลังนะครับ คือถ้าเรา รีวิวให้ดูนะครับ ลูกค้า แบบว่า ทางร้านของเรานะครับ หรือว่าเราให้รายละเอียดไม่เพียงพอนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษานะครับ หรือว่าส่งไลน์ส่งอะไรทักมาหาเราได้นะครับ
ตัวนี้นะคะที่มีรอยแตกที่พูดนะคะลูกค้า
นี่แหละครับสภาพภายในโดยรวมนะครับ ก็มีผ้าม่านผ้าอะไรนะครับรถคันนี้ถือว่าสะอาดนะครับ สะอาดมาก นี่ครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับ 250,000 นะครับ
บันไดด้านหลังนะคะ
อันนี้เป็นบันไดธรรมดาวะนายอันประตูธรรมดาปะ
ธรรมดาครับ มีแต่ลมอยู่ทั้งหน้า
ประตูด้านหลังจะเป็นประตูธรรมดาครับ ข้างหน้าจะเป็นประตูลมนะครับ รถคันนี้ก็พร้อมใช้นะครับ เอาไปวิ่งงานได้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ก็จะเก็บรายละเอียดกับพวกพัดลมกับเครื่องเสียงนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ ราคาก็ไม่แรงนะครับ 250,000 บาทนะครับ ทะเบียนม79นะครับคัส 4 355นะครับ
เบิ่งเครื่องครับ
ตัวนี้ อ้าวต้องเครื่องเบิ้งนี้แล้วตอมเลย
ครับนี่ครับ
มาจับเครื่องนะ
ต้องมาจับครับ
มาจับเหนียวแล้ว7เกียร์ถอย6เกียร์เดินหน้า7เกียร์ถอยนะครับ ที่ขับมานะครับ นี่นะครับ สภาพเครื่องฮีโน่ TO9 เปิดอันนี้ก็ เร่งด้วย ไง เครื่องนี้ ตัวนี้ก็เครื่อง TO9 นะครับเทอร์โบอินเตอร์24 วาล์วนะครับ6เกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยนะครับ สำหรับเครื่องของรถบัส12 เมตรคันนี้นะครับ เครื่องนี้ซุปเปอร์ดีมากครับซุปเปอร์ยอดเลยครับไม่มีที่ตินะครับสำหรับเครื่อง Hino TO9 ตัวนี้นะครับ เครื่อง 80% นะครับ อ้าวปิดเลย ปิดลงเลย สุดยอดนะครับ ใครซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับสำหรับรถบัสคันนี้นะครับ
มีที่นั่งเบาะเล็กตรงข้างประตูด้วยนะคะลูกค้าสุดยอดเลย นั่ง เดี๋ยวพาลงออกข้างนอกนะคะ ลงข้างล่างแล้วค่ะ เดี๋ยวไปข้างล่างต่อนะคะลูกค้า
ครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมากับทางร้านวิเชียร เชียงกงของเราได้นะครับ ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ครับ สวัสดีครับ